โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel
ใครจะไปนึกนะครับว่าริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็เดินเลยท่าดินแดงมานิดนึงนะฮะจะเจอร้านที่มันสุดจะลึกลับขนาดนี้นะครับผมเรียกเลยว่าเป็นร้านลับครับผมร้านนี้นะฮะ Deep Root Café ครับผมซึ่งจริงๆตอนนี้เราอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับเดินเข้ามานิดนึงตรงนี้จะเป็นเวิร์งที่ไม่นึกเลยว่าจะมีเวิร์งนี้อยู่นะฮะเป็นเวิร์งที่ค่อนข้างจะดูเหมือนจะมีประวัตินะฮะเดี๋ยวเราอาจจะเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านดูว่าเป็นยังไงนะฮะร้านนี้จะเป็นร้านสุดท้ายเป็นบาร์ลับใครที่สนใจอยากจะมากินกาแฟจิบอร่อยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาตามผมมาครับผม และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับเจ้าของร้านนะครับพี่รูทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเสียงหล่อ
ครับผม
<laughs> ครับผม Deep Root Café ที่มาเป็นยังไงครับเอากระทั่งชื่อนะฮะสถานที่หรือว่าทำไมถึงเลือกทำกาแฟที่นี่
<laughs> ก็คืออย่างนี้ฮะก็ผมเองเนี่ยเป็นเด็กคนหนึ่งที่เคยเดินผ่านชุมชนตรงนี้
ก็คือท่าดินแดง
ตอนเรียนหนังสือเลยผมเรียนอยู่ตรงซานตาครูซแสงอรุณ
ครับ
ฮะทีนี้พอเรามาเดินเจอตอนโตเนี่ยเรามาเจอเขาในวันที่โดนไล่ที่ <laughs> จากลง
อ่าฮะ
เพราะเราอยู่ริมน้ำอยู่แล้วเรามาดูเฮ้ย
อ่า
มันถูกซ่อนอยู่หลังสังกะสี
เวิร์กนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเวิร์กนี้ถูกซ่อนอยู่ผมก็เลยแบบอยู่ดีๆผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนชื่อเราอ่ะก็คือ root ที่แปลว่ารากเพราะว่าบางครั้งอ่ะเราลืมอะไรบางอย่างที่มันอยู่ลงไปแบบลึกลงไปแล้วก็ถูกมองข้ามอันนี้ผมพูดในแง่ทั้งของตัวตนของผมด้วยแล้วก็ในแง่ของวัตถุ
อืม ครับ ครับ อ่า
แล้วก็สถานที่ด้วย
ครับผม ผมคุยกับพี่รูทเมื่อกี้ว่าแบบจริงๆสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวด้วย
ครับ ใช่
มีประวัติของมัน
ใช่ครับ
ซึ่งพี่เองเข้ามาเนี่ยพี่ก็เคารพ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ถูกไหมฮะ
ใช่ครับคือบริเวณนี้ฮะเป็นโรงสีข้าวโรงโกดังข้าวอันนี้ผมไม่แน่ใจนะประวัติศาสตร์มาจากคลาดเคลื่อนประมาณปลายปลายรัชกาลที่5 แล้วก็มีตราตราหนึ่งเป็นตราสลักหินนะครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ที่เขียนว่า Royal of Exchange จะอยู่ตรงนู้นประตูตรงที่แบบกลมๆเล็กๆเนี่ยประตูที่หายไป
อ่า ครับผม
เพราะเขาเอาไปเก็บแล้วครับ
เป็นตราอะไรฮะ
เป็นตราที่มอบโดยประมาณพระนางวิกตอเรียที่1
ที่หนึ่งอังกฤษ
นะฮะ ใช่ซึ่งมอบให้เนี่ยเหมือนกับการสัมพันธ์ทางการค้าครับ
อืม
มิตรไมตรีทางการค้าเพราะว่าเป็นยุคที่แบบใครใครค้าค้าใครใครขายขาย
ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นเส้นทางที่สำคัญ
เส้นทางการค้าใช่ครับ
ใช่ ผมคิดว่าสถานที่ที่พี่รูทเนี่ยเขาจัดการที่นี่ก็คือ
ใช่
Deep Root Café เนี่ยมันเป็นได้มากกว่าทั้งคาเฟ่ผมคิดว่ามันจะเป็น
ครับ
community หนึ่งที่จะมีคนหลายๆกลุ่มมารวมกันหลายๆวัยหลายๆเชื้อชาติ
ใช่ใช่นั่นเลยครับถูกต้องเลย
ใช่ ผมเห็นมีแบบพวกโปสเตอร์แบบพวกงานศิลป์งาน art มีคอนเสิร์ตเล็กๆที่พกกีตาร์ตัวเดียวมาเล่นก็ได้
ใช่ใช่
หรือแม้กระทั่งแบบว่างานเล็กๆที่ให้เด็กๆได้มาเรียนรู้กันก็มี
ใช่ใช่
ส่วนเรื่องกาแฟพี่รูทคือเนี่ยผมเห็นสังเกตนี้อันนี้ตัวนี้พี่คั่วเองปะเนี่ย
อ่าฮะ อ่า ไม่แต่ผมสั่งเขา
แต่ว่ามีหน้าพี่อยู่ด้วยนะ
ครับ ใช่ผมอยากเด่นเฉยๆครับคือเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องด้านดีไปแล้วใช่ไหมฮะอันนี้มาด้านเมาบ้างเพราะว่าผมเป็นคนแบบมีสองด้านฮะ
เอาอยากเด่นใช่ไหม ครับผม ครับ
ก็คือนอกจากกาแฟแล้วก็มีสายเมาด้วย
ครับผม
เราเลยอยากจะแบบ ทำกาแฟสายเมาขึ้นมาแต่กินแล้วไม่เมาก็คือได้ feel
อ่า แต่ว่าได้ลิ้นมันติดเมานิดนึง
ใช่เพราะว่าอย่างอ้าวสมมติวันมาฆะเอ๊ะกินเหล้าไม่ได้กินเหล้าไม่ได้ทำไงดีกินกาแฟเหล้าได้นะพี่ไม่ผิด <laughs> อะไรอย่างนี้เราก็แบบเอ้ยต้องหา
ครับ
mood รู้สึกว่าบางอย่างอ่ะเราอยากได้แบบ feeling มันเฉยๆ
อืม
ผมก็เลยคิดขึ้นมาว่า ไปถามเขาเฮ้ยมันมีกาแฟที่แบบ ทำให้เหมือนเบียร์ได้ไหม
อืม
ทำให้เหมือนสาเก
อืม
ทำให้เหมือนวิสกี้ได้ไหมแต่รัมเราเคยได้ยินใช่ไหมพวกกาแฟรัม
ครับ ใช่ใช่
ผมก็แบบ เฮ้ยมันมีความอร่อยของมันผมเองก็ บอกเลยว่าไม่ได้เป็นคนที่เก่งมากอะไรมากนะครับก็คือเราเป็นคนชอบทานอย่างเวลาเราชิมเนี่ยบางทีไม่ได้รสชาติเหมือนเขาหรอกนะแต่รู้สึกแค่ว่าเฮ้ยมันอร่อย
วันนี้เราจะมาชิมอะไรกัน
ต้องถามพี่ก่อนว่าพี่อยากได้ลึกหรือว่านุ่ม
ผมดูทรงพี่วันนี้แล้วผมอยากไปทาง Japanese
ได้เจแปนิสแต่งตัวไอ้ผมเข้ากับนี่ไงชุดนี้ผมทำได้
อ่า เออ <laughs> Japanese Whiskey Coffee
ใช่ได้เลยพี่เจแปนิสวิกกี้นะครับพี่อยากจะมาเข้ามาลองไหมฮะพี่มา
ได้ฮะ ให้ผมช่วยก็ได้นะ ได้ ผมช่วย วันนี้ผมเป็นบาริสต้าจำเป็นที่ Deep Root Café นะครับผม
อันนี้ลวกจากข้างบนลงมาก็ได้ครับ
นี่นะครับ
อ่า
โอเคพอไหม
โอเคได้ครับ
โอเค
หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะ เอาน้ำในนี้ออกก่อนครับ นี้เป็นการฆ่าเชื้อแล้วก็กลิ่นกระดาษออก หลังจากนั้นจะให้พี่แม็กซ์นะครับชั่งกาแฟนะครับ
ครับผม เท่าไหร่ดีฮะ
นี่ครับ 15ครับผม
15
ครับผม
ไหนดมหน่อยจิ
พึบไหม
กรึบครับกรึบ
<laughs> โอเค นะฮะปึ๊บเสร็จทีนี้จากนี้ก็จะเอากาตัวนี้มาทางนี้แล้วครับ
ครับผม
ครับผม ปกติกินกาแฟบ่อยไหมครับพี่แม็ก
บ่อยครับทุกเช้าเลย
ทุกเช้าเลยใช่ไหมครับตอนกี่โมงครับ
ก็ตื่นมาสัก2 ชั่วโมงก็ซัดครับ
อือหือ ช่วยให้แบบว่าตื่น
กะปรีครับกะปรี
สดชื่นสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้น ทีนี้นะครับ
เปิด
เดี๋ยวผมเปิดทางนี้ อ่า
30 70
แล้วก็150แล้วก็250ตอนจบ
150 250จบที่250ใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นอร่อยฟรีถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าถนนท่าดินแดง เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศใด ระหว่าง TF1 พศ 2474 หรือ TF2 พศ 199 ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละ1ครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน 5 รางวัล รับไปเลย หมูสะเต๊ะจากร้านโอกี่ 5 รางวัล รางวัลละ 1 ชุด ติดตามกติกา และรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
แล้วก็จบวันไปอย่างสวยงามนะครับผมกับทริปนี้นะฮะกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะฮะวันนี้เรามาเดินทางนะครับอยู่กันที่ท่าดินแดงนะฮะซึ่งวันนี้ทำให้ผมได้รู้เลยนะฮะว่าที่นี่มีอะไรมากมายที่ผมไม่เคยพบไม่เคยเจอมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเด็ดนะครับผมหรือว่าร้านลับในตำนานนะฮะก็ใครที่อยากจะตามรอยก็อย่าลืมนะฮะไปดูกันได้นะครับใน YouTube นะครับผมของ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกนะฮะตามดูได้ว่าที่ไหนบ้างที่วันนี้ผมพาไปนะครับผมวันนี้ผมก็ปิดฉากด้วยกาแฟจากร้าน Deep Root Café นะฮะ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ Emma by AXA จากกรุงไทย AXA ประกันชีวิตครับ V Skincare Expert Protection Sunscreen ร้านทองแท้ออโรรายาสตรีฟอร่าและ The First Tour and Travel ครับ และนอกจากนั้นต้องขอขอบคุณทุกๆร้านนะฮะที่อำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ประเคนอาหารอร่อยๆให้ผมได้กินนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆร้านเลยในวันนี้ครับ แล้วเจอกันนะครับผมทุกวันเสาร์ 9:30 นนะครับที่ PPTV HD ช่อง 36 ครับผมหรือบน YouTube Channel นะฮะ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ วันนี้ลาไปก่อนครับแม็กเจมานะสวัสดีครับหากมีเวลา ฉันอยากไปทะเล จะไปเกเร เสเพลกับน้ำตา ทุกคนคิดว่าฉันชอบเข้าป่า แต่ว่านะ ที่นี้ฉันอยากไปทะเล จะอ่าวไทยหรือไป อันดามัน ที่ใดมีแสงตะวันฉันจะไปนั่งร้องเพลง เพราะต่อให้ร้องโวยวายสักเท่าใด ทะเลก็ไม่สนใจ น้ำตาจะเป็นของใคร อยู่กับหาดทราย จะได้รู้ว่า เรื่องใดก็ไม่เข้มกว่า อีกหมื่นพันล้านน้ำตา ในทะเล
วันนี้นะครับพวกเราสองคนก็คือต้องบอกว่าตีตั๋วจากประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่ดูไบนะฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในจุดที่สูงที่สุดของอินดูไบเรียบร้อยครับดูวิวครับเป็นยังไง
Dune bashing คืออะไรพี่
คือจะเป็นการนั่งรถเนี่ยแหละแล้วก็วิ่งในทะเลทรายวิ่งแบบผาดโผนน่ะ